ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาท่องอาขยานสระอุกันนะคะ สระอุนะคะ มาดูกันว่าสระอุจะเป็นยังไง สระอุนะคะ สระอุเวลาเขียนนักเรียนนะคะ จะมีเพียงแค่ขาเดียวนะ แต่ถ้าเป็นสระอูจะมีสองขานะคะ ตัวจะเล็กๆอยู่ข้างล่าง จะเขียนไว้ด้านล่างไม่ลอยไปไหนนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนรูปไปไหนด้วยนะ สระอุชื่อเรื่องก็คือกินจุนะ ดูเหมือนเด็กผู้หญิงผู้ชายคนนี้เลยนะคะ กินจุ ก็อีนอกิน จออุจุ กินจุนะคะ กินจุ อ่า มาดู เราจะขยายนิดนึงนะคะ กินจุ กออีนอกิน จออุจุ กินจุ กินจุ จอโอนอจนนะคะ จอโอนอจน กินจุจน ออวนออวน อวน ไม่โท อ้วนนะคะ ชออุฉุ ชออุฉุ กินจุ กินจุ จนอ้วนฉุ กินจุ จนอ้วนฉุ มออุมุ มออุมุ ทออะทะ ลออุลุ มุทะลุนะคะ มุทะลุ อย่าดุ ดออุดุ ซออิซิ มุทะลุ อย่าดุซิ อันนี้อ่านยาเลยนะคะ มีอยู่สี่คำที่ให้อ่านไม่ต้องสะกดเลยนะ ยาอยู่อย่างอยากนะคะ มุทะลุ อย่าดุ ซออิซิ มุทะลุ อย่าดุซิ ถอถุง ถออาถาไม่โทท่า ท่าลออิงอ ลิง กออินอกิน กออะกะ ปออิปิ ท่าลิง กินกะปิ ท่าลิง กินกะปิ คออยอคอย คออยอคอย คอยดู ซออิซิ ซออิซิ ลออิงอ ลิง ดออุดุ หอนออะกอหนักนะคะ หนัก น้ำหนักนักเรียน คอยดู ซออิซิ คอยดูซิ ลิงดุหนักนะคะ ดุหนักเลยนะ ลิงเขาไม่ชอบกะปิไงนักเรียน ถ้ามีใครแอบเอาไปใส่เขากินเขาอาจจะดุขึ้นมาเลย โอเคนะคะ ฝึกอ่านอีกหนึ่งรอบจากบนลงล่าง สระอุ กินจุ กินจุ จนอ้วนฉุ มุทะลุ อย่าดุสิ ถ้าลิงกินกะปิ คอยดูสิ ลิงดุหนัก ซออีซินะคะซออีซิครูอาจจะออกเสียงซอเสือแน่เลยอ่ะอีกรอบหนึ่งนะซออีซินะคะสระอุ กินจุ กินจุ จนอ้วนฉุ มุทะลุ อย่าดุซออีซิ มุทะลุ อย่าดุซิ ถ้าลิงกินกะปิ คอยดูซิ ลิงดุหนัก โอเค ฝึกอ่านนะคะ นักเรียนและอัดคลิปมา ส่งครูอาด้วย